สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัว วันนี้เสือนำเหล็กจากจอบหมุนเหล็ก เอส เค หนึ่ง นะครับ สร้างเป็นมีดฟัน ทรงเหน็บสวยมากเลยนะครับผมเป็นมีดหลังตรงนะครับ ทรงเหน็บเหนือสวยมากๆ ราคา หกร้อย บาท คมคมก่อนนะครับ ครับ ที่สองครับ ผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม ตัดฟันไม้ได้หมดเลยนะครับ เล่มที่สามครับ เล่มที่สี่ครับ สี่ครับ เล่มที่ห้า คมจัดมากเลยนะครับผม ราคาเพียง เล่มละ หกร้อย บาท พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งครับ สนใจรีบทักมาเลยนะครับ มีจำนวน ห้า เล่มเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับ เล่มที่หนึ่งยาวอยู่ที่ สิบจุดหก สัน หก มิล กว้าง สองจุดหนึ่ง เล่มที่สอง สิบจุดหก สัน หก มิล สองจุดสอง เล่มที่สาม สิบจุดสี่ สัน หก มิล สองจุดสอง เล่มที่สี่ สิบจุดสอง สัน หก มิล สองจุดหนึ่ง เล่มสุดท้าย สิบจุดสอง หก มิล สองจุดหนึ่ง นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ